มาก คิดว่าจะพูดถึงเรื่องสุขภาพ พอดีวันนี้ จะเห็นว่าเส้นสมองของคนนี้ชำรุด ตรงนี้นะท่านเห็นไหมครับ ชำรุดมาก เรียกว่าเป็นเกาะไข่ปลา ลมกินโต๊ะเส้นสมอง ซึ่งอันนี้เป็นภาพที่สองที่ผมเคยเจอ ภาพแรกเจอแล้วก็ลงไปในคมชัดลึกไปแล้ว เป็นคือคนแรกนี่เขาล้มไปล้มไปปั๊บก็เป็นอัมพาตไปเลย ก็เป็นเป็นลักษณะนี้แหละครับ รูปเกาะ รูปไข่ปลา กินคุม กินลมกินโต๊ะเส้นสมองจนชำรุดเลย ลมตรงนี้แล้วก็ชำรุดต่อไปเลย เสียหายมาก ครั้งที่เจอนั่นเขาล้มป่วยถึงสามเดือน แล้วก็มีหมอนวดเส้นนวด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 ไปเดือนกว่า ก็ลุกขึ้นเดินได้ เดินได้แบบกระเพกกระเพกนั่นแหละครับ ภาพมือนี้จึงเป็นตัวอย่างที่ดี ผมเจอเป็นคนที่สองเป็นลักษณะนี้ ก็เลยรีบเอามาลงให้ดู เพราะนี่เขาผู้หญิงคนนี้เขาอยู่ที่เกาหลีใต้ เลยไม่รู้จะโทรบอกกันยังไง ไม่รู้จะทันหรือเปล่า ถ้ามันไกลกันอย่างนี้คิดว่าคงเครื่องหมายมันขึ้นแบบนี้ คงไม่ทันแล้วครับ ถ้าอยู่กรุงเทพมันพอทัน เพราะมัน เพราะมีเรื่องบุญกุศลที่จะต้องทำแก้ได้ แก้ได้ก็เลย เขาต้องรีบไปปล่อยปลาปล่อยสัตว์ เกินอายุต่อเนื่อง แล้วก็ถวายสังฆทานถึงเจ็ดครั้ง แล้วก็อธิษฐาน อธิษฐานว่าขอบุญที่ทำนี้จงเป็นปัจจัยให้อย่าได้มีโรคภัยใดๆทั้งสิ้น กรรมใดที่เคยทำก็ขอให้รับบุญนี้แล้วอโหสิซึ่งกันและกัน เขาต้องพูดทุกวัน สวดมนต์ทำวัดแล้วพูดทุกวันอธิษฐานทุกวันก็จะเบาลงได้ เพราะไอ้จังหวะที่ <coughs> เดือนที่มันจะเกิดเหตุ มันเป็นเดือนมีนา อันนี้กุมภามันยังทัน ถ้าเขาอยู่กรุงเทพนะ ถ้าเขาอยู่เกาหลีใต้ ถ้าเขากลับมาทัน ก็ถือว่ารอดไป ถ้าไม่ทันก็ถือว่าเป็นกรรมเป็นเวรไป ทีนี้เรามาดูภาพมือซ้ายของเขาบ้าง ภาพมือซ้ายนี่คือเส้นสมองนะต้นเส้นก็ชำรุดเป็นเกาะเป็นเกาะแบบนี้ ผมเคยเจอ คนหนึ่งซึ่งเป็นดาราเก่า ชื่อรัตนาพรอินทรกำแหงนะครับเขา เขาป่วยล้มหัวฟาด เลือดคั่งแต่ก็ถือว่า กระอักเลือดออกมา เป็นกระโถนเลยมันก็เลยเบาแต่ก็ยังเป็นอัมพาตอยู่ นะแล้วเขาไปอธิษฐาน ภาพมือนี้จะเห็นว่ามีเส้นอุบัติเหตุนี่คือคือเส้นอุบัติเหตุนะครับ ดูให้ดีวิ่งชนเข้าไปที่เส้นสมองแล้วเส้นสมองบริเวณเนี้ยชำรุดด้วยการเป็นเกาะ นี่ก็คือบ่งถึงเส้นประสาท หลังของเขาจะชำรุดเสียหาย นี่เป็นมือซ้ายบ่งถึงชะตาชีวิตที่เขาจะต้องเจอส่วนจะแก้ไขได้ไม่ได้มันก็อยู่ที่มือขวาดังที่เราเห็น ภาพมือขวาดังที่เราเห็นตัวนี้ คงแก้ยากนี่ก็เส้นอุบัติเหตุเหมือนกันวิ่งชนเข้าไปแล้วก็เป็นเกาะอย่างที่บอกเป็นไข่ปลาลุมเลย ภาพนี้ท่านผู้สนใจท่านผู้อ่านท่านที่ดูเก็บภาพนี้ไว้ในแฟ้มการพยากรณ์ไปเลยครับจะเป็นตัวอย่างที่ดี เพราะเพิ่งลายเนี่ยผมเห็นเป็นลายที่สองแล้วเป็นรูปเกาะแบบนี้ เออคิดว่าจะเอามาให้ลงแต่พอดีไฟล์หรือบันทึกตัวนั้น ไปอยู่กรุงเทพเลยลงไม่ได้คิดจะลงมาสี่ห้าวันแล้ววันนี้บังเอิญบังเอิญหรือว่าโชคดี ก็ได้ที่คนมาดูหมอมันมีภาพนี้ขึ้นมา นี่นะครับ ใครมีเรื่องคอมเมนต์อะไรสนใจเข้ามาได้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ที่ทำทุกวันนี้ก็เพื่อให้หลักวิชานี้คงอยู่ครับ เพราะการค้นคว้าของผมผมกลัวว่ามันจะตายไปจากผม เออก็รีบรีบมาเผยแพร่ นักพยากรณ์ต่อไปจะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยค้นคว้าอย่างของผม โครงการคนนี้เขามีเยอะนะครับ แต่ถ้าปลายเส้นใจมันออกมารูปแบบนี้ ความคิดอ่านของเขาไม่สำเร็จ นี่เป็นคนละเรื่องกันนะ ให้เป็นมือเดียวกัน แต่ถ้าความคิดอะไรนี่เขาจะสำเร็จหรือไม่เราดูที่ปลายเส้นสมองตัวนี้จะเป็นมือขวามือซ้ายก็ดี ถ้ามันเป็นเกาะ อันนี้ถือว่าเป็นรูปเกาะ ถือว่าโครงการเขา ไม่สำเร็จครับ เขาจะคิดสร้างบ้านใหม่อะไรนี่เยอะแยะ เพราะเขา เขาไม่รู้ว่าตัวเขาเนี่ยจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ตัวนี้ถ้าเขา ถ้าเขาแก้ไขที่ต่างประเทศได้ ก็รอดไป ถ้าไม่เชื่อไม่ฟังก็กรรมมันก็เสวย เพราะทุกคนมีกรรมเป็นของตนเองเป็นเหตุนะครับ อย่างเราบอกแล้วเขา ไม่ฟังไม่เชื่อก็เป็นกรรม เขาเรียกว่ากรรมมันปิดกั้น ก็ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ไปเลยครับ อย่างลูกศิษย์ที่เรียนไป นะ จะไปเรียนจากที่บางบัวหรือ โรงแรมปิกนิกก็ตาม อันนี้เอาไปใช้ได้เลยครับ เรื่องทายเรื่องสุขภาพ โดยเฉพาะ คุณสัญชัยเขาก็สนใจเรื่องลายมือ อันนี้ก็แชร์ให้เข้าไปเลยนะครับ วันนี้ ก็ขอยุติจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอทุกท่านจง โชคดีประสบแต่เรื่องดีเจริญเจริญครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ